แล้วเมื่อไหร่กูจะเก่งล่ะ ฮะ
อ่ะ
เวลกูมันขึ้นยากไหน
โอ้ยยังเสือกตายอีก
ไอเกมสติกูเริ่มกลับมาเป็นผู้เป็นคนแล้วอะ
อือฮึ เพื่อนกูเคยไอ้ป๊อปได้ saddle อะเพื่อน
เอาไปให้ไอ้กันได้มัน
ขี่ไอ้กันนะ
เราพอเราต้องเออเราต้องขี่มัน
เอาไปทำอะไรไถนาหรือไง
เออ รู้ดีเลย
ความจริงเนี่ย
อืม
เออเกมกูสงสัยว่ะเออ มัน แต่กูใส่ ดาบเพิ่มอัตราคีให้มันนะ
อืม มันมันก็จะติดขี้แล้วมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆไงเพื่อน
ไม่ไม่เกมมันเป็นตัวซับ มันเป็นตัวซับแต่กูใส่ดาบอัตราคีให้มัน
มึงไม่ได้เล่น อาร์ วี นะเว้ย ไอ้ป๊อปก็ตกด้วยซอมบี้ ติดอาวุธเต็มเต็มยศแล้วมันดำลงไปใต้ทะเลแล้ว
อะ อ่ะได้ด้วยเหรอวะ
เออกูกูมันเหมือนมึงจำพิกเซมอนได้ปะเออแค่นี้มันโผล่มาเป็นผีอ่ะเออใต้ใต้ขากูอะ ไอ้เหี้ยผีใส่เกราะเต็มยศได้ยะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ว้าว
มึงเลิกพูดถึงพิกเซมอนนี่อ่ะมันมี
นั่นน่ะเห็นไหม
คนแถวนี้
เห็นไหมนั่นน่ะได้แล้ว
เหี้ยพีแอคไอ้เหี้ยถึงพีแอคไอ้เหี้ย
ไอ้ป๊อปมึงจะให้กูตกกันถึงเวลสิบเอ็ดเลยเหรอ่ะ
เออเออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วแม่งติดโคตรเร็วอ่ะ
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มันก็ดีแต่ตกด้วยซอมบี้ที่ขี่มันก็ไม่ดีด้วย
ว่า ไอ้นะ
ดูไว้กันตอบแชทสาวไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้เกมกูได้
น้ำที่อยู่ในซอกอะนะ
กูได้ กูไปสุ่มตัว บัฟดาเมจมา
มันนานแล้ว
อืม กูตกกูตกได้ชามเพื่อน
สวยมัน ใครมาร้องอ๋อฮออ๋อฮอแถวนี้ไอ้เหี้ย
หลังมึงอะ หลังมึงอะอือหือ
เมื่อโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ damage จะสร้างเพิ่มมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวกูควรดีใจใช่ไหมเนี่ย
อือหือมีปลาสิบสี่ตัวแล้วเพื่อน
มึงนี่ก็ออกบ่อยนะเหี้ยดาบจันทราเนี่ยเหี้ยสามดาวอะไอ้ดาวมันจะชักตายอะไรเดี๋ยวเหี้ย